ค่ะทีนี้การกระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลัง n หรือ a ลบ b ทั้งก้อนยกกำลัง n อันนี้เป็นหัวข้อที่นักศึกษาเนี่ยจะผิดกันเยอะมากนะคะชอบแจกกำลังเข้ามาเลยนะคะนี่ครูขอทวนนิดนึงถ้าครูมี a บวก b นะคะทั้งก้อนยกกำลังศูนย์นะคะจะได้อะไร ได้1อะไรก็ตามแต่ยกกำลังศูนย์ได้1นะคะแล้วถ้าเรามี a บวก b ยกกำลัง1เราก็จะได้อะไรคะ a บวก b นะคะ และถ้าเรามี a บวก b ยกกำลังสองความหมายของมันเนี่ยก็คือมี a บวก b คูณกันกี่ครั้งคะ2ครั้งนะคะงั้นถ้าเราคูณลุยเข้ามาเราก็จะได้เป็น a กำลังสอง คูณเลยมานี่นะคะเราก็จะได้ ab เอา b คูณลุยเข้ามาบ้างนะคะก็เป็น ba คูณมาที่นี่ก็จะได้ b กำลังอะไรคะ b กำลังสองเมื่อเรารวบรวมพจน์นะคะที่สามารถรวมกันได้เข้าด้วยกันเราก็จะได้ a กำลังสองบวกด้วย 2ab บวกด้วย b กำลังสองนะคะบวกด้วย b กำลังสองนั่นก็คือถ้าเรากระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลังสองเราจะได้หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะนักศึกษาชอบหายเทอมกลางตรงนี้ค่ะจะมีแต่ a กำลังสองบวก b กำลังสองผิดนะคะและทำนองเดียวกันถ้าครูมี a บวก b ทั้งก้อนยกกำลังสาม ความหมายของมันก็คือมี a บวก b คูณกันกี่ครั้งคะ3ครั้งนั่นเองนะคะมีคูณกัน3ครั้งตรงนี้เนี่ยคู่นี้เนี่ยเมื่อกี้นี้เราคูณไปแล้วนะคะเราได้ a กำลังสองบวก 2ab บวกด้วยอะไรคะ b กำลังสองนะคะครูมาคูณละเอียดให้หนูดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจำและนำไปใช้นะคะตรงนี้ได้ a กำลัง3คูณเลยมาเทอมนี้ได้ 2a กำลัง 2b เลยมาเทอมนี้ได้ ab กำลังสองนะคะคราวนี้มาเอา b คูณบ้างค่ะถ้าเอา b คูณเข้ามาที่วงเล็บข้างหลังเราก็จะได้ a กำลัง 2b คูณมาที่เทอมที่2ก็ได้ 2ab กำลังสองและคูณมาที่ตรงนี้ก็จะได้ b กำลังอะไรคะ3นะคะเมื่อเรารวมนะคะเทอมที่สามารถรวมกันได้ตรงนี้เราได้ a กำลัง3 2a กำลัง 2b กับ a กำลัง 2b รวมกันแล้วก็ได้ 3a กำลัง 2b นะคะ ab กำลังสองกับ 2ab กำลังสองเราก็ได้ 3ab กำลังสองและเทอมสุดท้ายก็คือ b กำลัง3ตรงนี้คือผลของการกระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลังอะไรคะยกกำลัง3จะได้ a กำลัง3บวก 3a กำลัง 2b บวก 3ab กำลังสองและ b กำลัง3อ่ะทีนี้เรามาสังเกตนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าดูก้อนที่กำลัง3ก่อนก็ได้ค่ะเมื่อเรากระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลัง3เราจะได้ a กำลังสูงสุดก่อนนะคะแล้วกำลังของ a จะค่อยๆลดลงทีละหนึ่ง โดยที่เมื่อ A หายไปกี่ตัว B ก็จะมาแทนที่เท่านั้นตัว ตรงนี้ A หายไป1ตัว มันก็จะมี B มาแทนที่1ตัว ตรงนี้ A หายไป2ตัวก็จะมี B ปรากฏมาแทนที่2ตัว การปรากฏตัวของ A และ B มันจะตรงข้ามกันนะคะ ส่วนตรงนี้ A หายหมดเลย มี B เต็มที่เลย B กำลัง3เน้นเวลาเรากระจาย กำลัง2ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็น A กำลัง2 A กำลัง1 B เริ่มปรากฏเมื่อ A หายไปนะคะ การปรากฏตัวของ A กับ B สวนทางกัน ประเดี๋ยวสัมประสิทธิ์เดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังนะคะ ทีนี้ต่อมาทีนี้ถ้าเราจะกระจายเอง นะคะ เราจะกระจายเอง ถ้าเป็น A บวก B ทั้งก้อนยกกำลัง4นะคะ A บวก B ทั้งก้อนยกกำลัง4เราจะได้อะไรก่อนลูก ได้ A กำลัง4นะคะ กำลังของ A จะค่อยๆลดลง เหลือ A กำลัง3 B เริ่มมาแทนที่นะคะ ถัดมาก็เหลือ A กำลัง2 B กำลังอะไรคะ2ต่อมา A กำลัง1 B กำลัง3 A จะค่อยๆลดนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะได้ B กำลังอะไรคะ10 เดี๋ยวเราจะหาวิธีหาตัวเลขที่เป็นสัมประสิทธิ์มาใส่นะคะ หรือถ้าเรามี A บวก B ยกกำลัง5ล่ะคะหลักการเดียวกันได้ A กำลังอะไรก่อน A กำลัง5ต่อมา A กำลัง4 B A กำลัง3 B กำลัง2 A กำลัง2 B กำลังอะไรคะ3 A กำลัง1 B กำลัง4แล้วก็ B กำลังอะไรคะ B กำลัง5นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวสัมประสิทธิ์ค่ะ ตัวสัมประสิทธิ์นะคะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวครูขอใช้กระดาน ถัดไปอีกกระดานหนึ่งก่อนนะคะ เราจะมาขอใช้ตรงนี้นิดนึง ค่ะนะคะนี้จากเมื่อกี้เนี่ยที่เราช่วยกันกระจายออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ย a บวก b ยกกำลังศูนย์เนี่ยมันได้1มีสัมประสิทธิ์เป็น1นะคะ a บวก b กำลัง1ก็ได้ a บวก b สัมประสิทธิ์ข้างหน้า a เป็น1ข้างหน้า b เป็น1พอกระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลังสองเนี่ยสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของตัวแรกเนี่ยเป็น1 2 1 พอกระจายกำลัง3ก็1 3 3 1นะคะพาสคาลเขาเป็นคนนั่งคิดออกมาว่าเอ้ยตรงแรกนี่มันจะเริ่มต้นด้วย1ก่อน พอกระจายกำลัง1สัมประสิทธิ์ก็1กับ1เขาก็หยิบตัวเลขมาวางดูนะคะพอกระจายกำลัง2มันก็มีสัมประสิทธิ์เป็น1 2 1พอกระจายกำลัง3นะคะก็เอาตัวเลขมาเรียง1 3 3 1เพราะฉะนั้นจะพบว่าไอ้ของเทอมแรกกับเทอมสุดท้ายเนี่ยตัวเลขมันจะเป็น1ตลอดส่วน2นี่มาจากไหนเขาก็พบว่ามันมาจาก1บวก1ตรงนี้ตรงนี้ก็มาจาก1บวก2 2บวก1นะคะคนที่คิดคนนี้ก็คือพาสคาลเขาเรียกสัมประสิทธิ์ตรงนี้ว่าสามเหลี่ยมพาสคาลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้สัมประสิทธิ์ของกำลัง4เราก็งอกริมข้างละ1อย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้ว1บวก3เราก็ได้4 3บวก3ตรงนี้ได้6นะคะ1บวก3ตรงนี้ก็ได้อะไรคะ4เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ที่เรากระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลัง4ครูขอใส่ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็น a กำลัง4บวกด้วย4 a กำลัง 3b บวกด้วย6 a กำลัง2 b กำลัง2บวกด้วย 4ab กำลัง3แล้วก็บวกด้วย b กำลังอะไรคะบวกด้วย b กำลัง4นั่นเองนะคะและถ้าเรางอกอีกเมื่อกี้นี้เรากระจายไว้ถึงกำลัง5อยากได้สัมประสิทธิ์ของกำลัง5ก็งอกริมข้างละ1เข้าไปนะคะส่วนข้างในนี้นะเหนือมันมีอะไรก็จับมาบวกกัน อันนี้ได้10สัมประสิทธิ์มันจะสมมาตรกันด้วยนะคะ10ตรงนี้ได้อะไรคะ5 1 5 10 10 5 1นะคะเพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันนะคะ ดังนั้นเมื่อกี้นี้ที่ครูกระจายไว้นะคะ ใส่วงเล็บมัดนิดนึงถ้าครูเมื่อกี้ครูกระจาย a บวก b ทั้งก้อนยกกำลัง5ไว้นะคะครูก็จะได้เป็น a กำลัง5นะคะ a กำลัง4 b a กำลัง3 b กำลัง2 a กำลัง2 b กำลัง3 a กำลัง1 b กำลัง4และ b กำลังอะไรคะ5มีสัมประสิทธิ์เป็นอะไร1ก็คืออันแรกเลย1 5 10 10 5แล้วก็1ถ้าตรงนี้เป็นบวกตรงนี้ก็บวกหมด บวกหมด บวกหมด บวกหมดเลยนะคะแต่ถ้าตรงนี้เป็นลบล่ะคะตรงนี้เป็นลบนะคะถ้า a ลบ b ทั้งก้อนยกกำลัง5จะเห็นได้ว่าเครื่องหมายลบเนี่ยเป็นของตัว b ถ้าเมื่อไหร่มี b เนี่ยเป็นเลขคี่มันก็จะมีเครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบนะคะตรงนี้มี b 1ตัวก็เป็นลบ 5a กำลัง 4b ตรงนี้ b กำลัง2นะมี b 2ตัวก็เป็นบวกนะคะอะไรยกกำลังคู่ได้บวกยกกำลังคี่ตรงนี้ก็ได้ลบนะคะ ตรงนี้ก็ได้บวกนะคะ งั้นเราจะสังเกตได้ว่าเครื่องหมาย ตรงกลางเนี่ยถ้าคั่นด้วยลบเนี่ยนะคะ เครื่องหมายอันแรกเนี่ยมันต้องเป็นบวกเสมอ มันจะเป็นบวก ลบ บวก ลบ บวก ลบสลับกันไปนะคะ อันนี้ไม่ยาก อันนี้คือการกระจายทวินานะคะงั้นเวลาครูมีทั้งก้อนยกกำลังที่เป็นจำนวนเต็มหรือเป็น square root เนี่ยนักศึกษาเนี่ยห้ามแจกกำลังเข้ามานะคะ ต้องใช้ทวินากระจายค่ะค่ะ